I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
เนี่ยเฮียอ้วนมึงดูมันร้ายขนาดไหน มันหันมามองเห็นมันให้มัน ตกใจกูไอ้ เออ
อ้าว ไม่มีข้าวอันเลย
อีคนหลอกเลย
งงเลย ไอ้อ้วนกูตีไอ้อ้วน
ผมเล่นไม่ออกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีก็ไปยืนข้างมันวะ ยืนกันเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
แล้วไม่ยิงกูสักวิหนึ่งนะ โอ้ กูปวดท้องเลยไอ้อ้วน ไม่ได้กูกากแตกเลยไอ้อ้วน
มาเล่นมะ มาเล่นมาเนี่ย ไอคนที่โดนยืนข้างก็ไม่หันมามองด้วย